วิธีปลูกมะนาวไม่ยากนะครับ ใครก็สามารถปลูกได้นะครับ โดยดินของแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ วิธีการปลูกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ดูของฮีโร่ ใบสวยมาก มีลูกแล้ว มาดูกันวันนี้ฮีโร่มีเคล็ดลับดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆกัน ในเรื่องของการปลูกมะนาวอย่างไรให้ โตเร็ว แตกใบเร็วนะครับ สวย แล้วก็มีผลผลิตให้เราเก็บได้เร็วๆนะครับ ไปดูกัน อันนี้เป็นต้นมะนาวที่ฮีโร่เพิ่งได้มานะครับ ได้มาแล้วก็ เจ้าของร้านบอกว่า กำลังลงเลยเพิ่งลงเลยนะครับ มาผมจะให้ดูวิธีการสังเกตก่อน สังเกต วิธีการซื้อต้นมะนาวก่อน สำหรับวิธีการซื้อต้นมะนาวมาปลูกนะครับ ให้เพื่อนสังเกตที่ยอดนะครับ ยอดเขาต้องมีใบเขียวอ่อน ใบเขียวอ่อนนะครับ แบบนี้คือ ที่เขาเพาะชำไปแล้วอ่ะ รากเขาจะ กำลังเดิน นะครับทำให้ใบ ยอด เขามีเกิดอาการเขียวอ่อนนะครับ คือพร้อมที่จะโตแล้วนะครับ มาเราเอามาปลูกอ่ะมันจะปลูกได้โตง่าย มาทีนี้ต่อไปก็มาดูขั้นตอนวิธีการเตรียมดินกัน ซึ่งขั้นตอนนี้ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เตรียม เศษกล้วยนะครับ แล้วก็แกลบ นี่แหละ แล้วก็ขุดดินของเราไว้นะครับ เพื่อเป็นโพรงไว้ แล้วก็นำแกลบนะครับ ใส่ลงไป ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ใส่แกลบลงไป ก็คลุกเคล้ากับดินที่เรา จะปลูกนี่แหละนะครับ นิดเดียว ให้เขาผสมกันนิดเดียว แค่นี้นะครับ จากนั้นเพื่อนก็นำต้นกล้ามาลงเลย โอ้สังเกตได้ว่า ต้นกล้าที่เขาเพาะชำอ่ะ จะมีส่วนผสมของแกลบเยอะมากนะครับ ก็พอดีกับของเราเลย เนี่ยใส่ลง ไปเลย แกลบทับไป ไม่ต้องให้ท่วมโคนต้นนะครับ แค่นี้พอ เพื่อนๆนำกล้วย เศษต้นกล้วยที่ตายแล้วนะ มาปิดไว้ ประโยชน์ของต้นกล้วยที่ตายแล้วพวกนี้ เป็นประโยชน์ในเรื่องของการย่อยสลายนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติของต้นกล้วยเนี่ย เขาจะช่วยในการย่อยอยู่แล้ว ปกไว้แค่นี้ใช่ไหมครับ ต่อไปเพื่อนก็เติมดิน เข้าไป ดินของฮีโร่นี่ไส้เดือนก็มี แล้วก็สำคัญคืออย่าลืมเรื่องระบบน้ำนะครับ ปลูกขั้นตอนแรกสำคัญมากคือน้ำนะครับ ระบบน้ำเสร็จแล้ว เพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้มะนาวที่ โตเร็วนะครับ สูตรนี้นะ ขั้นตอนแรกไม่ต้องใส่อะไรเลย เพื่อนได้ยินเสียงจักจั่นไหมโอ้โหมาตอนที่ผมทำคลิปพอดีเลย นี่ นะครับปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับประมาณ15 วัน 15 วันถึง45 วันนะครับ ดอก ยอดเขาจะเริ่มแตกแน่นอน ยอดตามตรงนี้นะ เขาจะเริ่มแตก ยอดขึ้นมานะครับ แล้วเพื่อนก็จะมีต้นมะนาวที่ แตกยอดสวยแบบนี้นะครับ ไปทำตามดูได้นะครับ รับรองว่าได้ผลจริงๆนะครับ แตกยอดเร็วมาก แล้วก็ต้นสวยเร็วมากนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปฮีโร่จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับแต่ก็สำหรับสายปลูกอย่างเราเนาะ ก็ช่วยกันแชร์นะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่เคยปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ